สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมอยากเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ร่วมสมัครเป็นสมาชิกของช่อง Director Silapachai โดยกดปุ่มสีเขียวข้างล่างนี้ครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอน เพื่อร่วมสนุกและสร้างเครดิตให้กับช่อง Director Silapachai ครับ วันนี้ผมขอนำบทความที่น่าสนใจมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ วันนี้เป็นบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันเสาร์ที่ 30 สิงหาคม 2568 เขียนโดยคุณเปลวสีเงินมานำเสนอครับ บ้านเมืองจะยังไงต่อ ลูกตกเก้าอี้นายก พ่อตกใจนะ เพราะเป็นลางร้ายถึงคดีป่วยทิพย์ชั้น 14 ที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของนักการเมืองนัดฟังคำสั่งวันที่ 9 กันยา หรือว่าชะตาพ่อจะต้องคืนคุกจริงๆ เย็นวาน คำวินิจฉัยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญตอนต้นๆทำเอาแฟนๆหน้าจอว้าวุ่น ที่บอกว่านายกแพทองธารยังไม่ถึงขั้นขาดความซื่อสัตย์สุจริต แต่อ่านไปอ่านไป ถึงตอนว่าด้วยมาตรฐานทางจริยธรรมร้ายแรง ผลการพิจารณาออกมาว่า ศาลรัฐธรรมนูญประชุมปรึกษาหารือร่วมกันแล้ว มีมติโดยเสียงข้างมาก 6-3 โดยเสียงข้างมากคือ นายปัญญาอุชชาชน นายอุดมสิทธิวิรัตธรรม นายวิรุณแสงเทียน นายจิรนิติหวานนท์ นายบรรจงศักดิ์วงศ์ปราด และนายอุดมรัฐอมฤต วินิจฉัยว่า ความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องนางสาวแพทองธารสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 เท่านั้นแหละ ที่ทำท่าจะเป็นลมกันตั้งแต่แรก ฟื้นและสดชื่นเหมือนยืนอยู่บนเนินเขาไปตามๆกัน ใน 6 เสียงข้างมากนั้น 4 เสียง คือนายปัญญาอุชชาชน นายวิรุณแสงเทียน นายจิรนิติหวานนท์และนายบรรจงศักดิ์วงศ์ปราด เห็นว่านายกแพทองธารขาดคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 คือไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ วงเล็บ 4 และทั้งมีพฤติกรรมฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมร้ายแรงวงเล็บ 5 ส่วนอีก2ใน 6 เสียงข้างมาก คือนายอุดมสิทธิวิรัตธรรม และนายอุดมรัฐอมฤต เห็นว่านายกแพทองธารขาดคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 เฉพาะวงเล็บ 5 เท่านั้น ส่วนตุลาการเสียงข้างน้อย3ท่าน ที่เห็นว่านางสาวแพทองธารฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างไม่ร้ายแรง ความเป็นรัฐมนตรีของแพทองธารไม่สิ้นสุดลงเฉพาะตัวก็มี นายนครินทร์เมฆไตรรัตน์นายนพดลเทพพิทักษ์และนายสุเมธรอยกุลเจริญ สรุปแพทองธารขาดคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 ความเป็นนายกสิ้นสุดตั้งแต่วันที่ศาลมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ เมื่อ 1 กรกฎาคม 68 โน่นแล้ว ผลแพทองธารตกเก้าอี้ ทำให้คณะรัฐมนตรีทั้งคณะต้องพ้นจากตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญไปด้วย นั่นเท่ากับว่าขณะนี้ประเทศไทยว่างผู้นำบริหารประเทศ แต่ไม่ต้องตกใจ ประเทศไทยเรามีกองทัพเป็นวง backup ให้รัฐมนตรีรักษาการ จนกว่าพรรคการเมืองจะจับขั้วกันได้และโหวตเลือกตัวนายกคนใหม่ในสภาขึ้นมาฟอร์มรัฐบาล แล้วใครล่ะ มีสิทธิ์เป็นนายกตามรัฐธรรมนูญ ก็มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ นายชัยเกษมนิติสิริ และนายอนุทินชาญวีรกูล เพื่อไม่ต้องพูดถึงคนอื่นให้มากความ ตัดฉับเลย นายชัยเกษมนิติสิริ นายกบัญชีพรรคเพื่อไทย กับนายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย สีน้ำเงินกับสีแดงจะชิงกัน สสเท่าที่มีในสภาตอนนี้ 492 คน ใครรวมเสียงได้ 247 คนขึ้นไปก็เป็นเสียงข้างมาก มีสิทธิ์ได้รับโหวตเป็นนายกเพื่อจัดตั้งรัฐบาลแล้ว เห็นนายภูมิธรรม นายกรักษาการแถลงแบบหน้าแห้งแล้งในอกว่า พรรคร่วมเดิมอยู่ครบ พร้อมเหลียวหน้าตามองพรรคร่วมที่ยืนเป็นแผงบางๆ แล้วรีดเสียงออกมาจากท้องว่า ขณะนี้ทั้งหมดที่มาคุยกันวันนี้มีทั้งพรรครวมไทยสร้างชาติ พรรคประชาธิปัตย์ พรรคชาติพัฒนา และพรรคชาติไทยพัฒนา และพี่อ้วนก็ประกาศจองตั๋วเป็นขั้วจัดตั้งรัฐบาลใหม่ โดยเพื่อไทย 140 เสียงเป็นแกนนำ แต่เอ๊ะ พรรคกล้าธรรมหายไปไหนล่ะ อย่าทำให้พี่อ้วนของผมต้องเหี่ยวเป็นดอกกระเจียวหุบเชียวนะ ความจริงตามศักดิ์แล้ว พรรคประชาชนที่มีสส143 คนซึ่งมากที่สุดมีสิทธิ์ประกาศเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลใหม่ แต่พรรคหมดตัวที่จะเป็นนายกละมัง เย็นวาน นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนประกาศเงื่อนไข 3 ข้อ ถ้าใครรับได้พร้อมสนับสนุนให้เป็นนายกไปจัดตั้งรัฐบาล โดยพรรคประชาชนไม่เข้าร่วมไม่เอาตำแหน่งใดๆทั้งสิ้น 3 ข้อเงื่อนไขของพรรคประชาชนก็มี 1. นายกคนใหม่จะต้องยุบสภาผู้แทนราษฎรภายใน 4 เดือน ตั้งแต่ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาเพื่อจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ 2. ครม.ชุดใหม่ต้องจัดให้มีการออกเสียงประชามติในประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญสู่การเลือกตั้งสสรเพื่อเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ ทั้งนี้ต้องไม่เกินวันก่อนการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งสส 3. พรรคประชาชนจะไม่ร่วมรัฐบาลและจะไม่มีบุคคลใดจากพรรคประชาชนไปดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีนี้ หลังจากนายณัฐพงษ์ประกาศ3เงื่อนไข นายอนุทินที่เพิ่งไปกินข้าวหน้าไก่ฝีมือเชฟป้อมท้องยังตึง พร้อมด้วยนายชัยชนกชิดชอบเลขาพรรคภูมิใจไทยและนายภราดรปริศนานันทกุลสสอ่างทอง ก็ไปเป็นแขกของพรรคประชาชน คุยกันเรื่องแม่นาคพระโขนงกับคณะพรรคประชาชนกันถูกคอหรือไงก็ไม่รู้เป็นชั่วโมง กว่าจะหน้าบานเป็นดอกทานตะวันลงมา จะโอเคหรือโนเคก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เห็นนายอนุทินบอกนักข่าวว่า เงื่อนไขที่เห็นพ้องตรงกันโดยไม่มีข้อสงสัยคือการยุบสภาคืนอำนาจและรัฐธรรมนูญก็มีหลายมาตราที่ควรแก้ เห็นพ้องตรงกันหมดที่นายณัฐพงษ์หัวหน้าพรรคประชาชนได้แถลงโดยหลังจากนี้ผมเองจะเดินทางไปพรรคกล้าธรรม นี่มันเป็นการบีบไข่แมวตั้งแต่ยกแรกเลยนะเนี่ย พรรคประชาชน143เสียงพรรคภูมิใจไทย69เสียง แค่2พรรคนายอนุทินก็มีสารตั้งต้นรัฐบาลอยู่ในมือแล้ว212เสียง หาอีกแค่35เสียงก็247เสียงเป็นเสียงข้างมากแล้ว พรรคพลังประชารัฐบ้างพรรครวมไทยสร้างชาติบ้างพรรคคุณหญิงสุดารัตน์บ้าง ยิ่งนายอนุทินบอกว่าจะไปพรรคกล้าธรรม ภูมิธรรมแทบอยากท้าอนุทินเอาหลังชนกันแล้วก้าวเดินไปข้างหน้า5ก้าวแล้วเหนี่ยวไก่ ไปเตาะพรรคกล้าธรรมเท่ากับเหยียบหางแมว แล้วจะอยู่ร่วมโลกกันได้ยังไง ยังไม่ต้องไปคิดถึงการฟอร์มรัฐบาลเอาแค่โหวตตัวนายกในสภา เมื่อพรรคประชาชนโหวตให้นายอนุทินอำนาจตระกูลชินก็สิ้นเชื้อสิ้นคอกแล้ว นี่มองกันตามหน้าเสือนะ การชิงนายกสู่การตั้งรัฐบาลใหม่ระหว่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทย ในตลาดเขาต่อภูมิใจไทย5เอา1แต่การเมืองการโลกท้ายปีอีก4เดือนนี้ บอกได้เลยใครมาเป็นรัฐบาลเป็นทุกขลาภมากกว่าโชคลาภ และอะไรที่คิดว่าราบรื่นนั้นเพื่อใจไว้บ้าง ราบรื่นนั่นมันจะลื่นไถลด้วยสถานการณ์ที่ถาโถมเข้ามาช่วงท้ายปีจนแทบไม่มีช่วงให้ตั้งหลัก ใครมาเป็นรัฐบาลต้องเป็นเนื้อเดียวกับกองทัพ เงื่อนไข 4 เดือนต้องยุบสภาเลือกตั้งใหม่ และต้องจัดทำประชามติเพื่อตั้งสสรเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับนั้น มันเป็นเงื่อนไขเพื่อประโยชน์นักการเมืองเพื่อการเมือง และบ้านเมืองล่ะ ปากท้องประชาชนล่ะ เศรษฐกิจประเทศล่ะ การต่างประเทศในยุคโลกแยกขั้วล่ะ ไม่เป็นเงื่อนไขที่คนจะเป็นนายกต้องคิดแก้คิดทำก่อนหรือ ประชาธิปไตยเลือกตั้งรัฐบาลมาจากประชาชน ดังนั้นประชาชนต้องมาก่อน การเอาประชาชนไปแลกเปลี่ยนกับอำนาจการเมืองชั่วคราวที่มีเงื่อนไขซ่อนเร้นนั้นพึงระวังมันจะย้อนมามัดตัว 4-6 เดือนเพื่อยุบสภา แต่ปัญหาชาติบ้านเมืองที่ตกต่ำสุดขีดกองท่วมประเทศ ควรทำความเข้าใจกันให้ชัดๆ ช่วยกันแก้ปัญหาชาติเฉพาะหน้าพอให้ประชาชนอ้าปากได้ก่อนดีไหม แสดงฝีมือให้ได้ใจประชาชนก่อน จากนั้นจะยุบสภาเมื่อไหร่ก็ยุบไป หรือจะร่างรัฐธรรมนูญใหม่ให้ประชาชนดูก่อนพอใจรับกันได้ก็ร่างกันไป แบบนี้รัฐบาลใหม่ก็จะได้ทั้งเงินทั้งกล่อง แต่เอาเถอะ เรื่องตั้งรัฐบาลไม่ลงตัวจบง่ายในวันนี้พรุ่งนี้หรอก ผมเกรงแต่ว่าอะไรที่คาดไม่ถึงมันจะตึงตังขึ้นมาเสียก่อน ลางสังหรณ์ของผมเหมือนเสียงหมาหอน ไม่จำเป็นต้องเห็นผีเสมอไป แค่ลมพัดใบไม้ไหว บางทีก็หอนแล้ว วันเสาร์ที่ปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ